ปลาใหญ่ค่ะ วันนี้ปลาใหญ่เยอะเลยค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก โอ้ อื้อหือ เยอะเลยค่ะ เว้ย <laughs> โอ้ย นกตัวสวยก็มาอีกค่ะ นั่น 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 กินปลา โอ้ย กินปลา นั่น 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 ดู ดู ดูว่า วันนี้กาจะกวนเขาไหม สวยมากเลย ดูนะ ดู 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 จับตาดูค่ะ ตัวสวยมากเลย วันนี้กาไม่กวนเขา โอ้ ดี เขาหาอาหาร เอา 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 โอ้โห ได้ปลาแล้วค่ะ ได้ปลาแล้วค่ะ ดูกาค่ะ กาก็อยู่ข้างหลังเขานั่น นั่น อ้าปากหวอ จะกวนเขาหรือเปล่า นั่น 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 ดู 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 นั่น ย่อง ย่องมาแล้วค่ะ จะมาหาเจ้านก นั่น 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 นกจะได้อาหารอีก อิจฉาที่เขาลงน้ำได้หรือเปล่านะ นั่น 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 กวนเขา กวนเขา นกตัวสวยเดินมาใกล้เลยค่ะ นี่ แปลกมากเลย โอ้โห เดินมาถึงนี่เลย โอ้ ปลา โอ้ย ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆเขา โอ้ย ปลาใหญ่ ทั้งอยากดูปลา ทั้งอยากดูนกค่ะ อุ้ย ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ โอ้ นกได้อาหาร <laughs> นั่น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  ปลาใหญ่มาใกล้นกเลย โอ้ ปลาใหญ่ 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 อยู่ใกล้นกเลย ว้าย นั่นตัวนั้นยิ่งมาใกล้ ขยับแล้ว ขยับ ขยับ เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ใกล้เข้ามาอีกแล้ว เอา มา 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 มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอา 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 จ้องปลา จ้องปลา จะกินเขาได้แล้วก็ตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ดูนกกับปลาใหญ่ค่ะ ดูนกกับปลาใหญ่อยู่ใกล้ๆกัน นู่น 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 ปลาใหญ่ อือหือ โอ้ โอ้ได้ปลาแล้วค่ะ โอ้นั่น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  ปลาตัวใหญ่เลยไปแล้ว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 นู่น นู่นนู่น โอ้ได้ปลาตัวใหญ่จริงๆนู่นไปนู่นเลยค่ะนู่น โอ้โหกาดำก็ตามทันที โอ้ โอ้ ไหนล่ะไหนล่ะตัวดำปึ๊ดเลย โอ้ ใหญ่มากเลยตัวนี้ นู่นนะ นู่นนะคะได้ปลามาได้กินยังไม่ได้เลย นู่น นู่นนะ นั่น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  นั่น นั่น <laughs> ปลาตัวใหญ่เกิน เจ้านกยังกลืนไม่ได้เลย สงสัยจะรอให้ปลาตายก่อนละมั้งเนาะนั่นนั่น นั่น นั่น นั่นนั่น นั่น นั่นยังอยู่ค่ะ มืดมืดทางนี้เขาจะย้อนแสงค่ะ นั่น ยังคาบปลาอยู่ในปากเลย เสียงปลาดิ้น <laughs> ทั้งอยากดูนก โอ้โหปลาตัวใหญ่ ไปไม่ได้เลย อยู่กับที่เลย อยู่เลยค่ะ อยู่นิ่งเลย คาบปลาอยู่นิ่งเลย โอ้ ปลายังดิ้นอยู่เลยค่ะ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น นั่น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  กินได้ไหมปลาตัวใหญ่ วันนี้แสงแดด แสงแดดแต่เช้าเลยค่ะ แดดร้อนแต่เช้าเลย โอ้ เขาพยายามกินปลา นั่นนั่นนั่น นั่น นั่น นั่นนะคะ ปลาตัวใหญ่เลย นั่น นั่น โอ้ไม่ไหวหรอกตัวใหญ่เกิน นั่น เหนื่อยละปล่อยปลาแล้วนั่น กำลังจะปล่อยปลาแล้วนั่น นั่น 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 นั่นปล่อยปล่อย ปล่อยปลาจริงเหรอ นั่น นั่นนั่นนั่น นั่นโอ้ยไม่ปล่อยไม่ปล่อย ขึ้นมาแล้ว โอ้ยกล้อง โอ้ปลาไปแล้วปลาไปแล้วปลาไปแล้ว นั่นไม่ได้กินเลย ปลาไปแล้ว โอ้ยปลายังไม่ตาย โอ้ยสู้ปลาไม่ได้อดกินเลย นั่น นั่นนะ ปลาตัวใหญ่เกินนะคะ เอ้ยสงสารเนาะกินหอยไปอะ กินหอยไป หาหอยไป ปล่อยปลาไปได้ <laughs> โอ้ย เจ้านกเอ้ย นั่น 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 จะสู้ไหวไหมทีเนี้ย คาบปลาตั้งนาน ยืน <laughs> นิ่งเลยค่ะ โอ้ นั่น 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 มาอีกแล้ว อีกแล้ว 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 นั่น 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 หาปลาอีกแล้ว ปลาตัวนั้นก็เกือบไม่เหลือ <laughs> วิ่งมาแล้ว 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 วิ่งมาเลยค่ะ มาใกล้เลย มาหาปลาอีกแล้ว หาปลาอีกแล้ว นั่น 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 ดู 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 จับตา โอ้โห อาหารชิ้นใหญ่ปล่อยไปได้ไงเนาะ โอ้ย เจ้านกเอ้ย เอาอีก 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 กันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆ กดเลิฟ กดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR ค่ะ พามาดูปลาใหญ่ ปลาใหญ่ทั้งนกค่ะ วันนี้ ทั้งนกมาด้วย เขาก็ออกหากินกันตอนเช้า ที่บึงกว้างค่ะ บึงใหญ่ค่ะ ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะทุกท่าน คุณยายก็จะตามไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เก็บภาพบรรยากาศ ปลาใหญ่ค่ะ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลาเล็กไล่กัน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เสียงอะไร